The Whirlpool That is Passion หรือว่า อี พี สิบสาม นั่นแหละ ตามที่คุณรู้ฮะ บทมาใหม่แรกๆ อีเวนต์ก็ต้องมาใช่ไหม และก็ใช่ฮะ ซ้ายบนเลยจ้า แน่นอนที่ว่าบทใหม่มาคุณต้องทำอะไรใหม่ๆเอ่อโฮเดเลอร์เหรอสุ่มกาชาแล้วฮะ เกลือเรียบร้อย ส่วนตัวอีเวนต์นั้นที่มี quest ให้เราทำมันก็คือการผ่านด่านนั่นแหละ แน่นอนฮะ ด่านใหม่ บทใหม่ และก็บอสใหม่สิฮะ เออ ลืมบอกของรางวัลนี่แต่เยอะมากอะนะเอาจริง รีบไปรับเขาล่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครไปดูวิดีโอนี้ตอนอีเวนต์จบไปแล้ว ไม่ต้องห่วงฮะ ฟาร์มต่อไปจบฮะ
เดี๋ยวนะ มันง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ
เอาเป็นว่า สิบสามขีดที่สิบเอ็ด ด่านบอส ขึ้นชื่อว่าเป็นด่านบอส มันก็ต้องยากเป็นธรรมดาใช่ไหม และบอสตัวนี้มีชื่อว่าเลมิเลียสกาเลตเจ้าแห่งคฤหาสน์มารแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเกมแล้วปิดเกมละ
ขอแนะนำให้รู้จักกับอ่าอาร์นอลด์คิมสันน่ะ ในตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าบอสทำอะไร แต่พอสังเกตดูดีๆปุ๊บก็ตามนั่นแหละฮะ เล่นซะพี่แกเกือบแตกแน่ และผมก็ไม่รู้ว่าบอสมันรีบหรือยังไงกันแน่ เพราะว่าจู่ๆบอสก็เข้ามากลางดงเฉยเลย และผมก็ไม่รู้ว่าพี่แกมีเกราะเท่าไหร่ แต่ล่าสุดคือ phase หนึ่งมันแห้งไปแล้ว ส่วน phase สองนั้นบอสจะโผล่มาตอนที่เราเอาระเบิดยัดหน้ามันอะนะ และพอเราระเบิดปุ๊บมันจะเริ่มเปิดโหมดคลิงทันที
ตาของบอสนั้นจะเป็นสีแดง มันจะทำท่าเบียวใส่เรา แน่นอนที่ว่าในตอนนี้นั้นบอสตัวนี้คือบอสที่เบียวที่สุดในเกมสาเหตุก็เพราะว่า
มันเป็นแวมไพร์นี่แหละแม้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ไม่ควรประมาทอยู่ดี นี่ขนาดไซฟอนที่ตักถากมันยังเบาเลยฮะ แล้วเราจะชนะยังไงจริงไหม ถ้าเป็น damage จากตัวละครมันต้านทานทุกอย่างฮะ แต่ยกเว้น damage จากระเบิดนะ เสียดายฮะใช้ระเบิดปุ๊บมันแตกปั๊บเลย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหากเอาระเบิดสองอันยัดหน้ามันเลยล่ะ
Skip it up and down.
แต่ก็นะ มีศักดิ์เป็นแวมไพร์มาตายเพราะระเบิดก็ไม่ใช่นะบอยก่อน แต่ก็ยังดีที่ว่าเขาให้ระเบิดมาเยอะอะนะ แต่ก็อย่างที่บอกฮะระเบิดแค่นี้ทำอะไรมันไม่ได้ แต่รู้ไหมอะไรที่ทำได้ก็ไฟจอกกของอีฟีสไงโดนไปสองนัดแตกเลย แล้วคือปราบบอสไปตอนแรกผมก็คิดว่าแบบเออทำไมเกมยังไม่จบสักทีแฮะเกม bug หรือเปล่า แต่พอสังเกตดูดีๆอ้าวเฮ้ยซาเลียตีกับมอนอยู่นี่หว่า ก็นะลุมพยับเลยฮะเรียบร้อยจ้า ในตอนแรกนะผมก็งงว่าทำไมบอสผ่านง่ายจัง แต่พอสังเกตดูดีๆ อ้าว นี่ไม่ใช่โหมดยากนี่หว่า สรุปคือต้องไปปั่นใช่ไหม โอเค รอบนอกแล้วกันเนาะ ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
จำด้วยเจ้าของต้องอู้งานเว้ย